มาเก็บเห็ดปวกจ้า มาเก็บเห็ดปลวกนะคะ นี่ โอ้ ดอกสวยๆ เลย นี่ จำพำอยู่พี้ ป๊าดโธ่ โธ่ โธ่ พุ้นน่ะ ป๊าด ป๊าด <laughs> ไปทางพุ้นน่ะ พุ้น <laughs> ป๊าด พุ้นน่ะ วี ไปพุ้นหมดเลยพุ้นน่ะ โอ้ย อ่ะ เก็บ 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 เพิ่นสิมาเห็น ป๊าด โธ่ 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 เก็บ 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 ข่อยสิถิ่มมีดข่อยได้นี่ เออ เก็บได้หลายเติบแล้ว ป๊าด มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกเด้อ ข่อยพ้อแล้วบัดนี้ หลังจากที่ข่อยย่างมาโดนเติบ พ้อแล้ว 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 พ้อเห็ดปวกแล้วพี่น้อง มีแต่ดอกกำลังพอดีงามพุ้นน่ะ เออ เออ ยุงกับพอยุงหั่นนี่ ปาดโธ่ ปาดโธ่ บ่ต้องจิ้มจ้ะพี่น้อง มันดอกใหญ่แล้ว เฮาปิดเอา ปิดเอาโลด คักขนาด มากับพ่อน้อง โอ้ย อย่าเหยียบเด้อ แม่นเบิดนี่ อยู่ตีนนั่นน่ะ อุ้มนี่พี่น้อง แม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลย พุ้นน่ะ ว้าว สุดยอดไปเลย ดอกกำลังพอดีงามเลย มันสุดยอด นี่ อันนี้ดอกน้อยๆ พ่อน้องดาเก็บบำบำอยู่พี่น้อง เก็บบำบำอยู่พู้น โอ้ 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 หนาม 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 เก็บเห็ดปวกนะคะ เออ หนามไผ่ นี่ดอกนี่นะใหญ่ๆ เลย ดอกนี้ดอกใหญ่ๆ เลย อื้อหือ ขาวงามเป็นตาแซ่บ พุ้นน่ะ อยู่ทางพี้น่ะ สิเข้าไปเอาได้บ่นี่พี่น้อง หนามเนี่ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพ่อ มาทางนี้เร็วๆ ป๊าด เต็มโพนเลยค่ะนี่ กะคุคือบ่มานำข่อยเนาะบัดนี้ ตาใส่เห็ดคือบ่มานำเนาะบัดนี้ ป๊าด ยื้อถึงบ่นี่ ยื้อถึงบ่ โอ้ย งาม นี่พี่น้อง มัน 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 ม่วน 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 มัน มัน เอ้ย หาก็ได้เก็บเห็ดปวกม่วนนี่แหละ มา มา เก็บเห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวก อัน เมื่อคืนนี่มันฮ้อนแฮงเนาะ ข่อยเดาว่าเห็ดปวกต้องออก ข่อยก็เลยมาพี่น้อง น้องดาวนมาแต่มื้อวาน จาม จามบางอย่าง น้องดาวนมาแต่มื้อวานนี่ ป๊าด พุ้นน่ะ ป๊าด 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 ซูมให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ป๊าด พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ รอบโพนเลยค่ะพี่น้อง รอบโพนเลย ถอน ถอนเอาโลด บ่ต้องจิ้ม เพราะว่าดอกเพิ่นขึ้นสูงแล้ว เก็บม่วนคัก พุ้นน่ะ มีแต่ดอกพอดีงาม ยังบ่ทันได้บาน ยังบ่ทันได้เฒ่า ซุมหมู่เจ้ามาเก็บเห็ดนำข่อยเด้อ ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวก อีพ่ออีแม่เห็ดปวก เกิดมาข่อยหาก็เห็นเห็ดปวกใหญ่ปานนี้พี่น้อง ป๊าด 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 โธ่ โอ้ หักดังโกะเลย เนี่ย ป๊าดติโธ่ <laughs> โอ้ เห็ดปวกตาบ เบิ่งฝ่ามือข่อยพี่น้องว่ามันใหญ่ส่ำใดพุ้นน่ะ เห็ดปวกนะ พุ้นน่ะ คักคักคัก เอาไปใส่ เต็มถังพอดีเลยดอกเดียว <laughs> ใส่อีกดอกหนึ่ง ป๊าดโธ่ เออ เอามาเฮ็ดเสื้อ
สองดอก
ตาย ตาย เห็ดปวกใหญ่ โอ้
สามดอก
ป๊าด เบิ่งรถพี่น้องมาสามคน
บ่ถ่ายเอาตอนนั้นในคลิปแรก
บ่ได้ถ่าย ปาด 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 ปาด
ถ่ายเจ้า
แล่นญาติอัน แล่นญาติเห็ดปวก
นี่ยังจะเดินออกรถ
ผู้นี้ได้เต็มกะต่า โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ พี่น่ะดอกนี้ใหญ่ อันนี้เห็ดปวกใหญ่
เป็นยังไงล่ะยาย
หอมดีหวานดีนี่นี่
มันหมดแล้ว
เออ อย่าว่าเด้อ เห็นว่าหมานเห็ดปวกก็ได้
หมานเห็ดปวกเนาะ
หมานเห็ดปวกย่างเมือนี่ก็บ่ไหวดิ
แต่แล่นมานี่ย่างเพื่อที่ฮอด
หลายโลเติบที่นี่ เสื้อสิไปฮอดบ้าน โลด ให้มันเห็นคนเนาะ
โอ้ ต้นมันอยู่นี่ เห็ดอีหยังนี่แม่ อันนี้คือเห็ดอีหยัง
เห็ดปวก
ป๊าดพี่น้อง
เห็ด
คุณแม่ไปเก็บเห็ดมาจ้า ป๊าด ได้หลายคักหลายแน่ ป๊าด พู้นน่ะเห็ดดอกบ่ใหญ่ ป๊าด โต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 
หมานหมาน
น้องดากลับโรงเรียนมา น้องดามาเห็น ป๊าด ได้บักหลาย
อันนี้เห็ดดอกใหญ่ โอ้ย ตะมุน
พู้นน่ะ อันคือเห็ดหยังก่อนนะแม่
เห็ดปวกตา
ป๊าด
ดอกนี้
พู้นน่ะพี่น้อง มีฮอดเห็ดปวกไก่น้อย ป๊าด
อันนี้เห็ดผึ้ง
อันนี้เห็ดปวกไก่น้อยไหมแม่
เห็ดผึ้ง มีดอกเดียวคอโล นี่ อันนี้เห็ดหมากจ้ะพี่น้อง